สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านชาติเจริญนะครับ บ้านชาติเจริญ แปลงนี้ก็อยู่ที่อำเภอพนมไพรอีกแล้วครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แปลงนี้เนื้อที่สองงานนะครับ เนื้อที่สองงานถ้วนนะฮะ ที่รางวัดเสร็จแล้วนี่ฮะ ลองแพนกล้องไปดู นี่ครับ ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้ ติดถนนลาดยางนะครับ มาดูนะครับ นี่ครับ ที่นี้สวยนะครับ ติดถนนลาดยางยาวเลยนะครับ หน้ากว้างประมาณ สามสิบ กว่าเมตรได้นะครับ หน้ากว้าง นี่ครับ ต้นยางก็อยู่ ระยะจังหวะที่พอดีเลยนะครับนี่ครับ เนื้อที่สองงาน เป็น ที่ตรงนี้ห่างจากอำเภอพนมไพรแปดกิโลนะฮะ ประมาณนี้ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ด ประมาณหกสิบแปดกิโลนะครับ ห่างจาก จังหวัดยโสธร สามสิบกิโลได้ไหม ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ที่เหมาะกับการสร้างบ้านเลยนะครับ นี่ครับ ที่ตรงนี้ หน้ากว้างนี่ติดถนนนี่ผมว่า คร่าวๆก็ประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับ หน้ากว้างยาวนู่นนะครับ ตรงที่ผมต้นยางต้นยางตรงนี้นะฮะ เห็นต้นยางหนึ่งต้นไหมสองต้น นี่ครับเขตแดนความลึกนี่ก็ประมาณ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ความลึกนี่ก็ประมาณถึงต้นยางใหญ่ต้นกลางๆนะฮะ ต้นนี้แล้วก็อ้อมมานี่ อ้อมมาถึง ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ปลอดโปร่ง ไม่ มันก็อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ แต่ว่าถ้าใครหาที่สร้างบ้านแบบบรรยากาศ ปลอดโปร่งไฟฟ้าพร้อมน้ำพร้อม ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเป็น ที่อยู่บ้านชาติเจริญนะครับตำบลนานวลนี่ครับหลักเขต หลักเขตก็จะ มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ลมเย็นดีมากเลยครับ ผมว่าจะมารีวิวนานแล้วฝน เพิ่งหายตกนะครับ แปลงนี้ขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ก็ ราคานี้ถ้าได้ราคานี้โอนคนละครึ่งนะครับ ถ้าต่อรองมาก็ให้คนซื้อโอนเอง จากที่ตรงนี้นี่หน้ากว้างนี่เห็นไหมตรงนี้ถึงรถผมเนี่ย ประมาณสามสิบกว่าเมตรได้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพา พา มาดูข้างในก่อนดีไหมฮะ มาดูข้างใน ต้นยางอยู่ในที่นี่ ผมว่าประมาณ สองสามต้นได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนกล้องรอบๆดูนะ ที่ตรงนี้ด้านด้านซ้ายด้านขวานี่มีบ้าน เนี่ยเป็นบ้านเฉพาะ จะออกไปทางบ้านต้นกลางนะครับ นะ เดี๋ยวผมพามาดูแถวๆร้านก๋วยเตี๋ยวกัน ที่สองงานนะครับ สี่แสนห้าหมื่นบาทนะฮะ ราคานี้โอนคนละครึ่งนะครับ ค่าโอนคนละครึ่ง ถ้าต่อรองก็ ให้คนซื้อโอนเองนะครับ ลมเย็นสบายมากเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ทางสาธารณะนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านส่วนบุคคล นะครับ ที่กว้างมาความลึกก็ ผมจะพามาดูความลึกนะฮะ ลึกมันจะลึกประมาณเท่าไหร่ มาดูนะครับ นี่ครับ หลักเขตแดนนี่ เห็นเสาไหม เสานี่นะครับ เสาแล้วก็ต้นยางมาตรงนี้ ก็เสาไฟตรงนี้ นี่ครับ เสาไฟตรงนี้มาถึง นี่ครับ มาถึงต้นยางใหญ่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ฮะ นี่คือหลักเขตแดน ฝั่งท้ายนะครับ ฝั่งท้าย บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับ เย็น สบาย ฝั่งท้ายนี่ ฝั่งท้ายนี่ก็เป็นสวนนะครับ ถ้าเป็นสไตล์สร้างบ้านก็ผมว่าพอดี ใครหาที่สร้างบ้านอยู่ ต้องมาลองพิจารณาแปลงนี้ดูนะครับ เพราะว่า แต่ถ้าจะจะติว่ามันไกลอำเภอไหมก็ ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณ แปดเอ้ย ประมาณหกสิบแปดกิโล แต่ว่าที่ตรงนี้คือได้หน้ากว้างแล้วก็ได้บรรยากาศนะฮะ สองงาน สี่แสนห้าหมื่นบาท โอเคครับ ผมฝากกดติดตามช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย ถ้าใครสนใจก็โทรติดต่อมา ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า ครับ บาสครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย